สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ ไทเก๊กนั้นไม่ใช่กิจกรรมของผู้สูงวัยอย่างที่เข้าใจกันมานานนะครับ แต่ไทเก๊กคือศาสตร์แห่งสุขภาพเพื่อคนทุกวัย ไทเก๊กมีมายาวนานกว่า แปดร้อย ปีแล้ว และมีไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปด กระบวนท่า เจ็ดสิบ ปีที่แล้วคนไทยฝึกไทเก๊กกันน้อย แถมยังราคาแพงด้วย แต่ทุกวันนี้มีคนสนใจฝึกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีสมาคมไทเก๊กในเมืองไทยมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว ในระดับโลก ยูเนสโกประกาศให้ไทเก๊กเป็นมรดกทางวัฒนธรรมด้วย ฝึกไทเก๊กแล้วดีอย่างไร คุณพลอยปิยวรรณพาไปคุยกับแฟนพันธุ์แท้ของไทเก๊กครับ
นี่คือความอ่อนช้อยของศิลปะการต่อสู้ไทเก๊กที่บรรดาสมาชิกสมาคมไทเก๊กประเทศไทยร่วมกันร่ายรำด้วยท่วงท่าลีลาที่พร้อมเพรียงและสง่างาม เชื่อว่าหลายคนที่ไปออกกำลังกายบ่อยๆตามสวนสาธารณะบ้านเราคงเคยเห็นภาพนี้จนชินตาและไม่แน่แวบหนึ่งอาจจะอยากลองฝึกฝนดูสักครั้งเหมือนกับที่พลอยเคยลองมาแล้วก่อนหน้านี้ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินไปที่จะเรียนรู้ไม่ต่างจากดรสุนันทาลีเลิศพันธ์นายกสมาคมไทเก๊กประเทศไทยที่วันนี้พลอยมีโอกาสได้พูดคุยก็เป็นอีกคนที่หลงใหลในศิลปะการต่อสู้อย่างไทเก๊กมานานกว่า ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
พูดถึงไทเก๊กในไทยกันบ้างค่ะ
พูดถึงไทเก๊กในไทยนะคะ
ตัวดรสุนันทาเองเนี่ยเป็นนายกสมาคมด้วย
ค่ะค่ะ
อยากจะรู้ส่วนตัวเลยว่าตัวเราเองเนี่ยเริ่มสนใจไทเก๊กตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมเราถึงมารำไทเก๊กคะ
ค่ะ เริ่มสนใจไทเก๊กตั้งแต่พศสามสิบแปด
โอ้จนถึงตอนนี้ก็อีกหนึ่งปีก็จะสามสิบปีแล้ว
ก็อีกหนึ่งปีก็จะสามสิบปีแล้ว
นานมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ก็ติดใจเรื่อยมาคือความสุขเล็กๆน้อยๆไปเจอเพื่อนใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ก็รำไทเก๊กเสร็จก็กินน้ำชากัน ก็คุยกันสัพเพเหระ เสร็จแล้วก็กลับบ้าน <laughs> อย่างนั้นนะคะ ทุกวันเป็นอย่างนี้ ฝึกท่านู้นบ้าง ฝึกท่านี้บ้างนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สี่สิบ สี่สิบสอง
อันนี้เป็นกระบวนท่า
ขบวนท่า ถ้ารำจริงๆคนเก่าๆนะคะ
ค่ะ
จะรำแปดสิบ แปดสิบห้า
อื
ค่ะ
ม
ไทเก๊กเนี่ยก็เหมือนเราฝึกสมาธิ สมาธิเคลื่อนไหวหนูก็เคยปฏิบัติธรรมมาแล้วมั้ง
ฝึกจิตหายใจเข้าออก
สมาธิเคลื่อนไหว หายใจเข้าออก
ค่ะ
แล้วอยู่ในขบวนท่าที่ลำ
อืม
สติไม่ส่งออกนอก สติไม่ส่งออกนอกก็ค่อยๆรักษาสุขภาพร่างกายข้างใน
ค่ะ
เออ ไทเก๊กมีเสน่ห์ค่ะ
ถ้าเจาะลึกชัดๆเลยในมุมของคนที่รำไทเก๊กอะค่ะ
ค่ะ
อยากจะทราบว่าประโยชน์จริงๆที่เราสัมผัสมาเกือบ สามสิบ ปี มองว่าประโยชน์ที่ไทเก๊กให้กับเราคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ คือไอ้ที่ไทเก๊กเนี่ยจับต้องไม่ได้แต่ว่าใครไปรำแล้วจะติดใจ
อืม อืม
นะคะ ก็ด้วยที่ว่าเป็นความดันเป็นเบาหวานอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ก็บรรเทาเบาบางเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่ต้องต้องไปนู่นหาหมอซะเลยอย่างนั้นนะคะ คือมีความสุขคือสัมผัสได้อย่างนี้ รำเสร็จแล้วจิตใจปล่อยว่าง
อืม
สมองปลอดโปร่ง
ค่ะ
ค่ะ ก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็ดีขึ้นเบาบางขึ้น อันนี้
เรียกได้ว่าได้ทั้งร่างกายจิตใจแล้วเห็นดรสุนันทาบอกว่าจริงๆแล้วคลายเครียดได้ด้วย
จิตใจ ค่ะ คลายเครียด
คลายเครียดยังไงในมุมของเรา
คลายเครียดคือว่านะคะ คือรำแล้วจิตใจปลอดโปร่งใช่ไหมคะ
อืม
ไอ้เรื่องทางบ้านที่ว่าวุ่นวายทางนู้นทางนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอไปรำไทเก๊กแล้วจิตอยู่กับตัว สติอยู่กับตัว จิตใจปลอดโปร่ง
อืม
คือกำกับในท่ารำท่านู้นท่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเราได้พักผ่อนจิตใจ ไม่ได้ส่งไปนู่นไปนี่ ถ้าส่งไปทำให้เราเครียดเราก็มาลำไทเก๊ก ถ้าก่อนนอนลำไทเก๊กแล้วก็จะนอนหลับดี
โอ้ หลับสบายเลย
หลับสบายค่ะ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่มีโอกาสได้ฝึกไทเก๊กคงรู้สึกเหมือนกับดรสุนันทา ที่แม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังคงชื่นชอบ และฝึกมาอย่างต่อเนื่อง ย้อนไปเมื่อราว สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ผู้ที่ชื่นชอบไทเก๊กในไทย รวมตัวกันจนเกิดเป็นสมาคมไทเก๊กประเทศไทยขึ้นค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็มีสมาชิกอยู่ทั่วทุกภาคในแต่ละจังหวัด ในอนาคตมีแผนจะส่งวิทยากรผู้เชี่ยวชาญไปฝึกยังพื้นที่ต่างๆ มากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาสมาคมไทเก๊กประเทศไทยมีความร่วมมือกับจีน ในการทำกิจกรรมร่วมกันเสมอ คุณทวีศักดิ์ อุปนายกสมาคมไทเก๊กประเทศไทย เล่าให้เราฟังค่ะ
หลายๆท่านที่ฝึกรำมวยไทเก๊กก็อยากจะเกาะกลุ่มกัน แล้วก็เลยมีการจัดตั้งเป็นสมาคมไทเก๊กประเทศไทยขึ้นมา เมื่อประมาณ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้ว แล้วก็ผมได้เข้าเป็นกรรมการบริหารประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาครับ มีครับ มีการติดต่อกันมาตลอดเรื่องมิตรภาพไทยจีนนะ เกี่ยวกับเรื่องไทเก๊กมันทางจีนเขาเป็นต้นตออยู่แล้ว แล้วก็มาเผยแพร่ที่เมืองไทยเราครับ เบื้องต้นทางจีนก็เชิญทางประเทศไทยเราไปร่วมแข่งขันกับเขา แล้วก็จากนั้นทางจีนก็มาจากที่เมืองไทย ก็ให้ทางเมืองไทยเราก็ไปร่วมกิจกรรมกับเขาด้วยครับ
จากที่สัมผัสกับไท้เก๊กมาหลายสิบปี คุณทวีศักดิ์มองว่าแนวโน้มคนไทยสนใจไท้เก๊กมากขึ้น
ที่สัมผัสมารู้สึกจะมากขึ้นนะมากขึ้นเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยแรกๆเนี่ยท่านที่มีโอกาสมาฝึกไท้เก๊กส่วนใหญ่ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงก็มีน้อยนะฮะเมื่อประมาณเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วแล้วหลังจากนั้นก็ท่านที่มีฐานะฝึกเป็นแล้วก็มาเป็นวิทยาทานก็ทำให้วงการมวยไท้เก๊กประเทศไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆครับคือจริงๆไท้เก๊กเนี่ยทุกท่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมันเกี่ยวกับเรื่อง ให้จิตเราเนี่ยสงบจิตใจดีงามแล้วทำให้เลือดลมไหลเวียนดีพลังชีวิตดีร่างกายก็แข็งแรงตั้งแต่ชิดเท้าเริ่มต้นไปถึงจบเลยฮะทุกอิริยาบถทุกเวลาฝึกจิตให้สบายร่างเพื่อให้พลังชีวิตเราขับเคลื่อนสะดวกสบายไปก่อเกิดสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ
แม้จะเป็นศาสตร์ที่มีมายาวนาน ตั้งแต่ราวกลางศตวรรษที่ สิบเจ็ด หรือกว่า แปดร้อย ปีก่อน แต่ไท้เก๊กก็ยังคงได้รับความนิยม ความโดดเด่นของไท้เก๊กหลักๆ คือมีลักษณะนุ่มนวล อ่อนโยน ผ่อนคลาย ลื่นไหลต่อเนื่อง เวลาฝึกจะมีการกำหนดจิตตามท่วงท่าที่เคลื่อนไหว ทำให้ผู้ฝึกมีสมาธิ ความสงบ หล่อหลอมกับการปรับจิตและการหายใจเข้าด้วยกัน สามารถเพิ่มกำลังที่ ซึ่งก็คือการแสดงออกถึงการทำงานของระบบภายในของร่างกายหลังจากที่ผู้ฝึกสามารถเชื่อมตัวเองเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เป็นการปรับสมดุลของร่างกาย สร้างสมาธิ ทำให้เลือดหมุนเวียนดี การฝึกไท้เก๊กไม่มีการเกร็งกล้ามเนื้อ หรือการออกแรงกระแทก เมื่อเทียบกับกีฬาอื่นๆ มีโอกาสบาดเจ็บได้น้อย เลยเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยค่ะ เช่นเดียวกันกับคุณเจสซี่ สาวสวยวัย สามสิบ ปี ที่เธอหลงเสน่ห์ในไท้เก๊ก ตามรอยคุณแม่ของเธอ และตัดสินใจเริ่มฝึกฝนอย่างจริงจัง
เดิมทีเราเป็นลูกหลานคนจีนเราก็มีความคุ้นเคยกับไทเก๊กมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ เพราะว่าอาม่าก็จะพาไปที่สวนสราญรมย์ก็จะเจอแบบพวกเล่นแอโรบิกแล้วก็มีไทเก๊กด้วยอะค่ะ แล้วประกอบกับว่าคุณแม่เนี่ยเขารำให้กับสมาคมไทเก๊กด้วย ก็เลยได้จับพลัดจับผลูมาฝึกค่ะ ก็เปิดประสบการณ์ดีนะคะ คือ perception เราตั้งแต่เด็กเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นกีฬาสำหรับผู้สูงอายุค่ะ แต่ว่าในยุคนี้มันก็มีคนรุ่นใหม่เข้ามาเล่นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มันก็ดีกับสุขภาพด้วยค่ะ คือส่วนตัวคนทั่วไปรุ่นเราอ่ะจะเล่นพวกพิลาทิสโยคะ แต่ว่าอย่างของเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องบ้านหมุน คุณหมอก็จะไม่ให้เล่นอะไรที่ต้องก้มเยอะ ไทเก๊กเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่เหมาะกับร่างกายเราค่ะ แล้วเราอ่ะมีพื้นฐานจากเทควันโดอยู่แล้วในกีฬาพวกศิลปะการต่อสู้ค่ะมันจะมีจุดร่วมที่ค่อนข้างคล้ายกันอยู่ก็สามารถนำมาปรับใช้ได้แต่ว่าในส่วนของไทเก๊กเนี่ยจริงๆก็มีความแตกต่างกับเทควันโดค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะก็ต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่เหมือนกันก็มีแผนว่าจะเล่นต่อไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันก็จะมีทั้งเรื่องของดาบกระบี่ หอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ
ไม่แปลกใจเลยนะคะที่คนรุ่นใหม่หันมาสนใจฝึกไทเก๊กกันเพิ่มขึ้น และที่สำคัญไทเก๊กเป็นมากกว่าแค่ศิลปะป้องกันตัว มากกว่าแค่กีฬาที่ทำให้ผู้คนแข็งแรง แต่คือสิ่งที่แฝงไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และปรัชญาจีน ที่แพร่หลายไปในทั่วทุกมุมโลกจนถึงปัจจุบัน และด้วยบทบาทที่ว่ามานี้ทำให้ไทเก๊กหรือไทจีเฉียนได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินั่นเองค่ะ
ช่วงหน้าสำคัญอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศจีนนะครับ เพราะแม้จะมีฟรีวีซ่าไทยจีนแล้ว แต่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของจีนอย่างเคร่งครัดด้วย โดยเฉพาะคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวเองไปเยี่ยมญาติโดยไม่ผ่านบริษัททัวร์มีข้อพึงระวังมากมาย จับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ